ในที่สุดก็ถึงแล้ว ชั้นใต้ดินของบ้านเยเกอร์ กลับมาถึงแล้วสินะ ความลับที่เกี่ยวกับไททันทั้งหมดจะถูกเปิดเผยสินะ เท่านี้แหละ เอ๊ะ นี่มัน กุญแจบ้านนี่มันของปลอม บางทีนายแค่อาจจะหมุนผิดด้านก็ได้ อย่าเพิ่งลนลานสิเอเรน เด็กหนุ่มที่แปลงร่างเป็นไททันได้ไม่ย่อท้อต่อแถในจิตใจ ได้ถล่มประตูไป3 บาน คราวนี้แหละ จะได้รู้ความจริงให้ได้ ร้องไห้อยู่เหรอเอเลน ตัวสั่นอยู่แน่ เปล่าร้องซะหน่อย โกหก หูสีแดงขึ้นมาเชียว ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ อย่ายุ่งหน้า นี่มัน
ถึงเอเลน จากป๊ะป๋า
โถ่เอ้ย อะไรวะ ของสำคัญที่พกมาตั้งหลายปี กลายเป็นเศษผงตรงหน้า เอเลน อย่ากังวลไปเลย ฉันจะหาทางทำอะไรสักอย่างเอง ทำอะไรสักอย่างนี่มันอะไรล่ะ มิคาสะ เฮ้ย เปิดแบบดันๆงั้นเลยเหรอ แต่เท่านี้ในที่สุด ความจริงก็ อย่า สัตว์เอ้ย เทคสอง แต่เท่านี้ในที่สุด ความจริงก็ อัลบั้มรวมโมเอะ เอ๊ะ อะไรกัน อัลบั้มรวบรวมของฉันเหรอ อายจังแฮะ สมกับเป็นนางฟ้าในใจ นี่มิคาสะ ดูสิ อ่ะ มีรูปแม่ด้วย มิคาสะ